สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้สำหรับคลิปนี้เรามีทางเลือกใหม่สำหรับคุณผู้หญิงมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือถ้วยอนามัยทางเลือกใหม่เพื่อสุขอนามัยของคุณผู้หญิงนั่นเอง ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนนะคะว่าถ้วยอนามัยนั้นคืออะไร ถ้วยอนามัยเป็นอุปกรณ์เพื่อสุขอนามัยของคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ คล้ายกับผ้าอนามัย บางคนก็อาจจะเรียกว่าผ้าอนามัยแบบถ้วย เพราะวัตถุประสงค์ในการใช้นั้นเหมือนกับผ้าอนามัยแบบปกติทั่วไปเลย ถ้วยอนามัยก็คืออุปกรณ์รองรับประจำเดือนที่ทำมาจากยางหรือซิลิโคนที่มีคุณภาพดี ซึ่งสามารถบีบและปิดให้เล็กลงได้ เพื่อง่ายต่อการสอดใส่ผ่านทางช่องคลอดเข้าไป และที่สำคัญสามารถใช้งานได้ซ้ำกันหลาย ๆ ครั้ง หรืออาจจะเป็นหลาย ๆ ปีเลยทีเดียว ซึ่งจุดเด่นของถ้วยอนามัยนอกจากความทนทานแล้ว นั่นก็คือวิธีการใช้ค่ะ คล้าย ๆ กับการใส่ผ้าอนามัยแบบสอด ที่จะต้องใส่เข้าไปในช่องคลอดทำให้สะดวกสบายในการเคลื่อนตัว ไม่เลอะเทอะตลอดทั้งวัน และยังเก็บกักประจำเดือนได้นานถึง 12 ชั่วโมงทีเดียว ส่วนขั้นตอนการทำความสะอาดนั้นก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ล้างด้วยน้ำเปล่าและสบู่ และนำมาต้มในน้ำเดือดเป็นครั้งคราวเพื่อฆ่าเชื้อโรค จากนั้นตากให้แห้งก็สามารถนำมาใช้งานต่อได้แล้วล่ะค่ะ ในปัจจุบันถ้วยอนามัยมีหลายขนาด หลายรูปทรง ทั้งแบบก้าน แบบห่วง ทรงกรวย หรือเป็นกลึ่งกลม เพื่อให้สาวๆนั้นสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสรีระร่างกาย และลักษณะของช่องคลอดที่แตกต่างกันไป แม้ว่าการใช้ถ้วยอนามัยในประเทศไทย อาจจะยังไม่แพร่หลายมากนัก แต่ในหลายประเทศนิยมใช้ถ้วยอนามัยกันมานานแล้ว หากคุณสาวๆคนไหนที่ประสบปัญหาจากการใช้ผ้าอนามัยแบบเก่าๆ อย่างเช่น มีผื่นคัน หรือต้องยุ่งยากกับการเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยครั้ง ถ้วยอนามัยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณสาวๆได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์พบแพทย์ .com ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을.